สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ับ
วันนี้นะครับ อยู่กับ ดาราครับหนึ่งคนกับดาราภาคใต้ครับ
พี่เสือพันร้อย
พี่เสือพันร้อยครับพี่น้องครับ พี่เสือครับพี่เสือทำทำทำนั่งสั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นั่งสั้นเฟซบุ๊กกับพี่เสือพันร้อยนะครับ อ่าชงอะไรนะพี่
ชองผีเสื้อพันรอยแล้วก็พันรอยสตูดิโอครับ
กับพันร้อยสตูดิโอครับ ดังนะพี่น้องจงนี้กับคนติดซับแต่ได้นะคนติดตาม
อ่าตอนนี้พี่เสือพันร้อยเอ่อหนึ่งล้านสามครับ
หลานจ้ามกับพี่น้อง <laughs> มากว่าพี่บอยแล้ว <laughs> ครับละครมันเป็นที่นิยมนะครับใน Facebook ของพี่เชื่อนะครับ
ครับจะเป็นละครที่ว่าซ่อนใจละครล็อกๆบางหรือละครที่ว่ามีแบบว่าประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบาง
ครับ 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 เอาตามนิดหนึ่งพี่บอยตามนิดหนึ่งว่าความเป็นมาก่อนที่ได้มาตอนนี้ทำมากี่ปีละละละคร
ทำมาติดหกปีครับ
หกปีครับนะแสดงว่าทำตั้งแต่วัยรุ่นเลยเพิ่งขึ้นเลย
ครับ
ซึ่ง ประมาณกี่เรื่องได้แล้วที่ทำไป
ตอนนี้น้องว่าเกินช่องช่องทางรวย
นับไม่ถูกเลยเลย ช่วงนำรอยเรื่องได้นะอืม
ครับ
ยอดมากที่สุดนี่ครับเคยเคยเคยสังเกตไหมว่ายอด
อืม
คนชมมากที่สุดนี่กี่วิวเลย
ที่นงเลยที่พีคพีคสุดก็ประมาณช่องช่องร้อยว่าช่องร้อยว่าล้าน
สองร้อยกว่าล้านนู่นนะโอ้พี่น้องก็มากจังโอ้
ครับ ในเฟซ
พี่มากจังสองร้อยกว่าล้านใน Facebook กับพี่น้อง
ครับ
ซึ่ง แสดงว่าอันนี้ก็คือเราทำโดยโดยใจนะก็มันนี้นะ
ใช่ครับ
ถ้าว่าแบบน้องๆก็อยากทำละครท่านนี่มีมีอะไรแนะนำน้องๆมั้ง
อืมมันจะเริ่มจากวิธีคิดก่อน
ครับ
เราเราจะทำคิดยังไงให้ซ่อนคุณได้หรือทำแล้วดุลใจคุณเท่านั้นเองครับมันง่าย
ครับ ครับ ก้อง ก้องเชื่อนี่คือละครซ่อนใจซ่อนใจใช่ไหมครับ
ๆครับใช่ครับ
อ่าครับ
คือเมื่อพอเราทำเฮ็ดเฮ็ดเมื่อเราเล่นยาวันนี้แต่บทสรุปแล้วเราจะเป็นพันปลือ
ครับ อืมครับ
น่ามันจะสรุปง่ายๆเลยครับ
ก็คือแบบว่ามีมี มีจุดกำเนิดแล้วก็มีจุดจบมีมีบทเรียน
ครับมีบทเรียนซ้อนท่านผู้ชม
อ่าชนอ่าเวลามันวัยรุ่นนะส่วนใหญ่ก็มาเล่นโซเชียลก็ได้เห็นละครเขาก็ได้เอาละครเนี่ยมาไปไปเป็นไปเป็นตัวอย่างของชีวิตการดำเนินชีวิตว่าถ้าทำเดินทางนี้ผิดทางนี้ถูกได้แบบนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
อืมก็ดีดีครับเป็นแนวคิดที่ดีครับบางทีเราเล่ไปเสื้อจะไปนอกวันนี้นะบอกคนเห็นโอ้ไปเสื้อซักเต็มตัวเลยไปเสื้อต้องเกเรไปเสื้อ อันนี้บอกขายยาไหม
อันนี้ไม่ใช่พอขายยาแต่พอขาคอนเทนต์อ่า
<laughs> เออบอกคาคอนเทนต์ครับ
แต่คอนเทนต์เราจะทำเลยให้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างแน่นอน
<laughs> ครับ อืมครับ แสดงว่า ผีเสื้อนี่ก็มีจิตวิญญาณในการในการผลิต คอนเทนต์ผลิตงานนะครับให้ให้ท่านผู้ชมนะติดตามนะครับมายาวนานหกปีแล้วครับ ก็ ผมไม่ตามอะไรแล้วลืมอ่า เอาอยากทำไอ้ทำเลยมั้ง
อ่า <coughs> แรงบันดาลใจจริงๆนะครับนะก็คืออยากให้เด็กวัยรุ่นน่ะมีความแบบว่าคิดได้มากขึ้นคิดเป็นมากขึ้นและก็อยากเห็นเด็กวัยรุ่นไทยอ่ะพัฒนาในทางที่ดีที่มากขึ้นเท่านั้นเอง
เออ อ่า อืม อืม
ไม่ต้องเด็กวัยรุ่นไทยไหมเด็กตายนี่แหละ
เด็กตายบันโรนะ
ครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้คนกันไอ้แฟนหลักคนนี่ก็ก็ตามมันตัวประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่กับตัวประเทศคนคนซับคนติดตามจองเป็นล้านนี่น่าจะทางเมืองไทยอะไรครับใช่ไหม
ครับ
ครับก็ดังหมากับบันโรดังหมานะครับเสื้อเองก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
เข้าพนุ่มครับ
ก็พนมกระบี่ครับนะ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นบ้านเก๋ๆครับพี่บอยครับไม่ใช่ไกลกันนี่ครับ ก็นั่นเลยครับในช่วงใต้ครับเดี๋ยว ปีเสื้อฟ้าก็ได้อ่าเปื่อนๆมั้ง
อ่าช่วงท้ายนี้นะครับฝากติดตามช่องพันรอย สตูดิโอและก็ผีเสื้อพันรอยทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีหนังเรื่องมาโนราครับ
อืม
จะสืบสานเรื่องผาใต้ของเราเป็นวัฒนธรรมนะพี่บอยนะเขาเรียกวัฒนธรรมของผาใต้ในรูปแบบของหนังสั้นครับผม
อืม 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 เอาเดี๋ยวตามนิดนึงสนใจหลายนี่ นั่งนั่งสั้นมโนราใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือ เรื่องราวมีพอพอเราครับ story คร่าวๆได้ไหม
อ่าจะเป็นแนวโอนั่งที่ว่าพี่สักนิดนึงเพราะเมื่อนางเอที่ว่าไม่ได้อยากรำโนราแต่ว่าครอบครัวให้สืบสืบแบบว่าสืบโถโตมาแต่นางเอไม่ยอมรำยอมไปเป็นโคโยตี้ซึ่งการสุดท้ายแล้วหม้อโนราย่าง
ครับ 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 ครับ
จะเป็นยังไงโตในตอนนั้นก็คือต้องไปติดตาม
อืม ไปติดตามใช่ไหมครับเร็วๆนี้ใช่ไหม
เร็วๆนี้ครับ
อ่าครับโอเคครับฝากพี่น้องเพื่อนๆครับติดตามด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามพี่เสื้อฟันรอยแล้วนะครับติดตามบอยปาโลกันไอ้ยา
อ่าสี่ร้อยพาโลต้องติดตามให้มามาแล้วครับนะ
<laughs> ครับโอเค <laughs> น่าดูกันเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากเรื่องฟันรอยครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี